ขั้นแรกทอดไข่ดาวก่อนพี่น้อง Spiegelei ทอดพร้อมกันเทียเดียวเลยสองหน่วย โอ้ เด่นใส่คนเนาะน้ำมันนี่เนาะ ห้องโอกเลยล่ะ <laughs> มันเด่นใส่พี่น้อง ผัดกะเพรากระดัดแปลงเอาว่ามีดอกพี่น้องใบกระเพากะเพราก็ได้ ดัดแปลงเอาเนาะค่ะเนาะ ทอดไข่ดาวทอดไข่ดาว ออกมา ผัดกะเพราอันนี้พี่น้อง ผัดกะเพราอันนี้ ใส่หัวแครอทลงไปพี่น้อง เพราะว่าหยังสิได้เปื่อยมันสิได้สุกยายจอยบ่ได้ต้มเนาะเนาะ ลงไปก่อน เอ่อแครอทมันสุกยาก ปกติยายจอยก็สิ ต้มก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นสุกก่อน อันนี้เห็นพ่อกระเทิน พ่อกระเทินมันมีน้อย จอยก็เลยผัดจังซี่เลย ใส่ไก่เหมือนพี่น้อง ไก่สับ ไก่สับสำเร็จรูปมาแล้ว มันเป็นก้อนจักหน่อยพี่น้องให้มันนั่นละเอียดหลายเพิ่นกินยาก เป็นก้อนจังซี่ล่ะมันยัง นั่น ไก่สับไก่สับ หาปรุงก่อนบัดนี้พี่น้อง เครื่องปรุงก่อนอยู่ไสเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไป รสดีลงไป น้ำตาลนิดหน่อยพี่น้อง เอาเห็ดกินเองเนาะค่ะเนาะ หวานลงไปพี่น้องจ้ะ หอมหัวใหญ่ลงไป ใบกะเพราผมบ่ใส่หรอกพี่น้อง ใส่แบบนี้เนาะแต่ว่าเฮ็ดเป็นผัดกะเพรา พ่อใหญ่เพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่มักใบกะเพรา ไอ้จอยเคยใส่เพิ่นกินเพิ่นว่าจะใส่อีกเด้อบัดนี้เพิ่นนะ เพิ่นว่ามันออกเผ็ดเผ็ดเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ใบกะเพรามันสิออกซ่าๆจักหน่อยเนาะกะเพราบ้านเฮา เพิ่นว่าจะเฮ็ดอีกจะใส่อีกเด้อบัดนี้เพิ่นนั่น เพิ่นเอากินบ่ได้ อืมแซ่บละพี่น้อง นัวแล้ว นัวเลิกนัวเลิก ผัดกะเพราพี่น้องเพิ่นก็ให้มันแห้งๆจักหน่อยเพิ่นบ่มักเป็นเมียก เพราะว่าเพิ่นกินกับซอสบักเขือเทศคือเก่าพี่น้องแม่นอีหยังก็กินกับซอสบักเขือเทศคือเก่า จ้อยก็เลยให้เป็นสีแห้งๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ รสชาติอร่อยแล้วพี่น้องจ๋า อืม พี่น้อง เทตัวพี่น้องแล้วแล้วบัดนี้ มาเด้อบัดนี้พี่น้องมาเด้อ ผัดกะเพราไข่ดาวพะนะ กะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพรานะคะ ใส่หอมหัวใหญ่กับพริกหวานกับแครอทแทนค่ะ อืมกะเพราฝรั่งพี่น้องกะเพราฝรั่งนะ เรียบร้อยแล้ว อุดจานบักไงพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวดินี่ คักขนาดมาพี่น้องบัดนี้ผัดกะเพราจ้าจากช่องยายจอยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ขอบคุณทุกๆท่านพี่น้องที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสำหรับปีใหม่นี้เนาะที่มีให้ยายจอยอีสานฝรั่งขอบคุณทุกซับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์คือเก่าเลยพี่น้องจ้ามาพี่น้องมากินกับพ่อใหญ่บัดนี้ มามาพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ